ครับ สวัสดีครับ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลก เอ้า เจ้าคุณปู่เราก็มาแล้ว นะ เจ้าคุณปู่เนี่ย โอ้ย ลดราคาพุทรานี่ มาหาเงิน ว่าจะหาอยู่แก่งตอนนะครับ หาบ่ทัน เอฟซีเฮาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปเด้อครับ เมฟเอเลดเนาะ ผมไม่เสียผ่าน เป็นได้ ปวดจวดจาดจวดจาด อันนี้ก็ขับเอาเองนี่บ่เนี่ย น้องบ่มีแล้ว เอา ขับเองไปแล้ว จวดจาดจวดจาด เป็นไง โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวนี้งามซับ มาเฮ็ดงานเกียนเอาก็นำกัน น้ำท่วม บ่มีหม่องไป ก็เลยเฮ็ดงานเล่น บ่ได้ค่าปลาทูค่าก้อยไปตัว เป็นไง โอ้ย คือกันอันนี้ได้ลงมางับแหม
ได้ลงมางับ
ถ้าบ่ได้งับนี่บ่เข้าแหม โอ้ย สิได้ออกใหม่ ระดับสูงเทะเลอ เอา เอียงจักหน่อย โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย เอียงจักหน่อยก็สิลงลำเลยแล้ว เพราะมันใส่มาหลายเด้ ตักมาหลาย เต็มกองเนาะ งานเหมา เป็นไง มีแผลบ่บัดนี้ บ่นะ โอ้ งานเป็นยังไงเนาะ รอดพื้นบ่เนาะ เหลือค่าปลาทูค่าก้อยบ่เนี่ย ท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เอฟซีเฮาสุขสุขคน ร่ำๆ รวยๆ สุขสุขคนเด้อครับเด้อ เอา เป็นกำลังใจให้กันและกัน ระดับสูงให้ก็ยังเอาโลดบัดนี้ เอา ครับ ฝนตก โอ้ ทางลื่นเลย ว้าย ก็ว่าสิเร่งงานมื้อใดก็จวดจาดจวดจาด มาฝนตกทางลื่น เอา บ่ได้เอารถไถมาเจียดออกติ จวดจาดจวดจาด โอ้ย แนวไหนอีกเนาะ งานเข้าอีกแล้ว ท่านผู้ชมเอ้ย กำลังแล่นจวดจาดจวดจาด ฝนมาหัวเดียวเมียบแคอยู่ ตกจวดจวดจวดมาแบบไหนวะ โอ้ ว่ามันหมดแล้วพุ่นน่ะ ครึ้มอึมครึ้มอึมครึ้มอยู่ โอ้ย อย่ามากวนเลยเด้ออีปู่เอ้ย ไปทางใหม่ก่อน ตกทางใหม่ก่อน ฝนฟ้าอากาศเป็นตาหน่าย ข่าวไม่มีฝนจะหนาวแล้วก็มากวนอีก ท่านผู้ชมเอ้ย เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปเด้อ เมียบแขขึ้นบ่ได้ จวดจาดจวดจาด สวัสดีครับผม